สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษณ์นะครับวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสถาบันปรีดี พนมยงค์ครับวันนี้ในอดีตนะครับ เมื่อ หกสิบหก ปีที่แล้วรัฐประหารโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เข้าสู่ยุคเผด็จการพ่อขุนอุปถัมภ์ การเป็นรัฐบาลภายใต้การนำของจอมพล ป.พิบูลสงครามที่ได้อำนาจ มาอย่างไม่โปร่งใส สมัยการเลือกตั้งสกปรก ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ส่งผลต่อความไม่ราบรื่นในการเป็น รัฐบาลนานหลายเดือน และดำเนิน ไปท่ามกลางการประท้วงของนักศึกษา และประชาชนอยู่เนืองๆ กระทั่งราว หกโมงเย็นของวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย นะครับ เมื่อ หกสิบหก ปีที่แล้วจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ผู้นำการปฏิวัติรัฐประหารครั้งที่หก วางกองกำลังทหารและสถานที่สำคัญ จากรัฐบาล และจุดยุทธศาสตร์ในเมืองหลวงยึดอำนาจจาก รัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามได้สำเร็จจึงเป็นอันสิ้นสุดการครองอำนาจของจอมพล ป.พิบูลสงครามที่กินเวลายาวนานกว่า สิบ ปี ปิดฉากการเมืองสามเศร้า และเข้าสู่ยุคพ่อขุนอุปถัมภ์โดยโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ในห้วงเวลา ก่อนรัฐประหารครั้งนี้ปลายทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ การเมืองไทยดำรงอยู่ ในความผันผวนจากสถานะที่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ออกเป็นสามเส้าของจอมพล ป.พิบูลสงคราม ที่พยายามคานอำนาจระหว่างพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ กลุ่มซอยราชครูและ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ กลุ่มสี่เสาเทเวศ ซึ่งต่างก็มีอำนาจทางการเมืองและกองกำลังเป็นของตนเอง การทำหน้าที่ของ รัฐบาล จอมพล ป.พิบูลสงครามในฐานะ ผู้นำที่ได้มาจากคณะราษฎรครั้งที่สอง ในคราวนั้นถือเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยประสบกับความวุ่นวายและบังเกิดจุดแตกหักของอำนาจฝ่ายนิยม จึงปรากฏการผนึก กำลังและ ระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยมและจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ซึ่งนำไปสู่การรัฐประหารและสิ้นสุดการเมืองสามเศร้า การรัฐประหารครั้งนี้นับเป็น จุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูสถาบันกษัตริย์อย่างรอบด้าน นับตั้งแต่การอภิวัตน์ สองสี่เจ็ดห้า ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมรวมไปถึง จุดเริ่มต้นของการเมืองพ่อขุนอุปถัมภ์ ซึ่งมีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์วางตัว เป็นพ่อขุนใน การอุปถัมภ์ ราษฎร ผ่านการสนับสนุนของข้าราชการในกระทรวงต่างๆและใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตราที่สิบเจ็ด ในณเวลานั้นในการห้ามปราม ประชาชนผู้ที่เห็นว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง ภายหลังรัฐประหารจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ยังได้นำพาสังคมไทย ถอยลงคลอง ถอยห่างจากประชาธิปไตย มีการยกเลิกและลบเลือนมรดกของคณะราษฎร เช่นการยกเลิกวันฉลองรัฐธรรมนูญ การเปลี่ยนวันชาติ การถอดหมุดคณะราษฎร ออกไปเป็นครั้งแรก รวมถึงการที่ประเทศไทยจำต้องตกอยู่ใน ระบอบเผด็จการที่ดำเนินการสืบเนื่องโดยจอมพลถนอมกิติขจร อีกนับสิบปีจนกระทั่งสิ้นสุด ด้วยความเคลื่อนไหวของขบวนการรักษาและประชาชนภายใน ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก ขอบคุณสถาบันปรีดี พนมยงค์ครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ สวัสดีครับ